ค่ะ วันนี้มารีวิวลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบอะไรคะ
ลูกเจี๊ยบของของแม่ไก่
เล่นยังไง
ลูก
อ่ะทำเหมือนมันดิ ลูกเจี๊ยบมันเดินยังไง ซื้อมาจากที่ไหนคะ
จากที่ร้านกาแฟ เออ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  อยู่ที่ร้านขายโทรศัพท์
เอาวันนี้เรามาที่ไหนกัน
มาเซ็นทรัล
เซ็นทรัลที่ไหนคะ
ที่ที่ ร้านกาแฟ
ตอนนี้เรามาทำอะไรคะ
ไม่ใช่โทรศัพท์
มีอะไรบ้างคะ
มีมีโทรศัพท์ แล้วก็มีรูปคน แล้วก็มีที่ ก็มีอันนี้ ใช่ ใช่มีโทรศัพท์ด้วย ใช่ไหม
เรายังเราเป็นเด็กอยู่ใช้ได้ยัง
ยัง
ต้องขนาดไหน
ขนาดไม่ถนัด
เราต้องโตขนาดไหนก่อน
ตัวนี้
เราต้องเล่นอะไรก่อนตอนเนี้ย
ของเล่น
เช่น จบการรีวิวหรือยัง
จบแล้ว
สวัสดีค่ะ ฝากติดตาม
สวัสดีค่ะฝากติดตาม
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจ
ให้ละลินด้วยนะคะ
ให้ไอด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย